สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและลูกๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้พบกับครูเยาคุณครูเยาก็จะพาเด็กๆ จะได้มาเรียนรู้ถึงบุคคลที่ควรรู้จักในโรงเรียนของเรานะคะ มี คุณพ่อธินกรเหลือหลาย ผู้จัดการโรงเรียน บุคคลที่สองซิสเตอร์วิภาพรศรีวรกุล ผู้อำนวยการโรงเรียน บุคคลที่สามซิสเตอร์ปราณีว่องไว รองผู้อำนวยการโรงเรียน คุณครูเยาวลักษณ์ ศรีวันนา ครูประจำชั้น และคุณครูลินดาภูบรม คุณครูคู่ชั้น นะคะ เด็กๆได้รู้จักบุคคลสำคัญในโรงเรียนของเราไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้พบกับคุณครูเยาเพียงแค่นี้เจอกันในคลิปหน้านะคะลูก สวัสดีค่ะ